ออกกำลังกายแต่ก็ยังไม่เห็นผลลัพธ์ไวขนาดนี้ค่ะ ผิวก็ยังไม่กระชับ พอได้ดูดไขมันนะคะ เพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะคะ ผิวก็กระชับแล้วก็ไขมันก็หายไปด้วยค่ะ ประทับใจที่สุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แนนนะคะ ดูดไขมันกับคุณหมอแชมป์ผ่านไป 1 เดือนแล้วค่ะ แนนนะคะค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับปัญหาแขนใหญ่นะคะ เป็นไขมันที่สะสมมานานแล้วอะค่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะก็ได้แบบว่า ออกกำลังกายแล้วก็เลือกรับประทานอาหารมาแล้วค่ะ ก็มี Trainer ส่วนตัวนะคะ มา train ให้ 6 เดือนแล้วอะค่ะ แข็งแรงนะคะ แขนกล้ามแขนแข็งแรง แต่คือไขมันก็ยังอยู่อะค่ะ ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีหนึ่งอะค่ะ ก็เลยหาตัวเลือกสุดท้ายค่ะ ก็คือดูดไขมันกับที่ TheYoung Clinic ค่ะ สาเหตุหลักๆที่เลือกดูดไขมันกับคลินิกนี้นะคะ ก็คือเรื่องแรกเลยนะคะ เราเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆค่ะ จากคนที่เคยทำมาแล้วอะค่ะ ซึ่งเราก็เห็นแบบว่ารูป before กับ after อะค่ะ ที่เขาได้แบบว่าเคยทำมาก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็เขาก็พึงพอใจกับผลลัพธ์ที่เขาได้มาค่ะ แล้วเขาก็มาแชร์ประสบการณ์ต่อให้เราอะค่ะ ซึ่งเราก็เห็นแล้วเราก็แบบว่ามันเป็นสิ่งที่น่าประทับใจนะ เราก็สนใจที่นี่ด้วยค่ะ ข้อ2นะคะก็คือเราแบบว่ามั่นใจแล้วก็เชื่อใจสุดๆอะค่ะในทีมแพทย์ของคลินิก The Young อะค่ะ เพราะว่าทีมแพทย์ของคลินิก The Young นะคะ ขึ้นชื่อมากๆเลยค่ะ จนเราอะค่ะได้มาปรึกษากับคุณหมอเองนะคะ คุณหมอกับทีมแพทย์นะคะ ค่อนข้างน่ารักมากๆเลยค่ะ ให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ ก่อนดูดไขมันที่ทำให้เราแบบว่าหายกังวล แล้วก็รวมถึง after care ค่ะ ที่หลังจากทำเสร็จแล้วอะค่ะ แล้วก็อันที่3นะคะ ก็คือราคาตรงไปตรงมาค่ะ ตอนแรกตอนที่คุยทางโทรศัพท์อะค่ะ เราก็แบบเอ๊ะคือราคานี้ได้จริงๆหรอ เพราะว่าเราก็ค่อนข้างเป็นสาว plus size เนาะ จนเราได้มาถึงคลินิกอะค่ะ คลินิกก็บอกว่าให้จ่ายในราคานี้เท่านั้นนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกแบบว่า อุ๊ย แบบราคาดีมากๆเลยอะค่ะสำหรับสาว plus size อย่างเราอะค่ะ นี่แหละค่ะก็คือความประทับใจที่ทำให้เราอะเลือกที่จะมาทำที่คลินิกนี้ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะมีคนมาถามแนนว่าจะไปดูดไขมันที่ไหนดีนะคะ ตอบได้เลยนะคะว่าที่หนึ่งในใจแนนก็คือ TheYoung Clinic เท่านั้นค่ะ เพราะว่าด้วยประสบการณ์ของ TheYoung Clinic นะคะมา 11 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ทีมแพทย์นะคะที่ professional มากๆชำนาญทางด้านนี้ที่สุดเลยค่ะ แล้วก็การใช้เทคโนโลยีหรือว่าเกี่ยวกับ after care นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ถ้าเป็นเรื่องมาตรฐานแล้วก็ความปลอดภัยนะคะ มั่นใจ TheYoung Clinic ได้เลยค่ะ
Say hey to the world, babe. Say yes to the world, babe. You get what you want and more. Your middle name is phenomenal. Say hey to the world, babe. Say yes to the world, babe. You get what you want and more. Your middle name is phenomenal. Yeah.